บุญไม่ได้อยู่ที่ต้องไปทำบุญที่วัด แต่บุญอยู่ที่เจตนา พระพุทธเจ้าตรัสว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ เจตนานั่นแหละเป็นกรรม ถึงจะไม่ได้ห่มจีวร หรือว่าห่มจีวร ถ้าห่มจีวรแล้วใจประพฤติดีปฏิบัติดี ก็ยิ่งดีมากๆ แต่ถ้าตัวไม่ได้ห่มจีวร แต่ใจประพฤติอย่างผู้ทรงศีล เป็นคนมีศีลมีธรรม ก็ชื่อด้วยว่ามีบุญเช่นกัน ฉะนั้นบุญไม่ได้อยู่ที่ยูนิฟอร์ม เครื่องแบบ บุญไม่ได้อยู่ที่สถานที่ ว่าจะต้องไปทำที่วัด แต่อยู่ที่เจตนา นะโยมนะ ขอให้ตั้งเจตนาไว้ว่า วันนี้เราจะไม่ประพฤติล่วงศีลล่วงธรรม วันนี้เราจะประพฤติเป็นผู้ที่อ่อนโยน เอื้อเฟื้อแบ่งปัน
หลายคนอาจมองทัน
ลดทอนกิเลสของเรา
แล้วเห็นถึงข้อจำกัด
มีอะไรที่เราจะ
แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน
ประพฤติตนให้มีกิเลสน้อยลง
เพราะมันทำให้ทันไปได้ไกล
นั่นแหละบุญใหญ่ ถ้ายิ่งยึดมั่นถือมั่นมีตัวมีตนเยอะๆ
ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
ไปวัดแต่ไปจองเสาศาลา ว่าเราจะต้องนั่งตรงนี้ นะใครมานั่งพิงเสาศาลาต้นนี้ของเราเนี่ย ไม่ได้นะเราเป็นผู้จองไว้ นะหรือว่าทำบุญแล้วนะเจ้าอาวาสต้องเอ่ยชื่อออกนามนะต้องเขียนชื่อฉันขึ้นหน้าบันโบสถ์ด้วยนะถ้าไม่เขียนนี่ไม่ได้เลยฉันโกรธ นะอย่างนี้ก็ไม่ได้เป็นบุญสักเท่าไหร่หรอก
สี่ สี่ สี่แปด
เพราะไปสร้างความเป็นตัวเป็นตนใหญ่โตมโหฬารโปรไฟล์ยิ่งใหญ่เข้าไปใหญ่โตเลย
สี่
นะยิ่งมีอีโก้จัดไปมากกว่าเดิม ฉะนั้นบุญไม่ได้อยู่ที่วัด พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า จิตเตสังกิลิเถทุกขติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองก็ไปสู่ทุกขติ จิตเตอสังกิลิเถสุขติปาติกังขาเมื่อจิตไม่เศร้าหมองก็ไปสู่สุคติ จิตเป็นตัวชี้วัดชัดเจนแม้นตัวจะไม่ได้ไปวัดในช่วงโควิดแบบนี้ก็อย่าน้อยใจเลยโยม นะอย่าทำจิตของเราให้เศร้าหมองเพราะจิตเศร้าหมองจะพาไปสู่ทุกขติแม้นยังไม่ได้ตายไปตกนรกก็ยังตกนรกทั้งเป็นเป็นทุกข์เพราะจิตเศร้าหมองแต่ถ้าเป็นสุขในตอนนี้สวรรค์เบื้องหน้าก็คงไม่ต้องคาดเดาเพราะเราก็สร้างสวรรค์ไว้ล่วงหน้าก่อนแล้วก็คือมีความสุขในปัจจุบัน ฉะนั้นท่านทั้งหลายการที่นะเราได้ ตั้งเจตนาไว้ดีอะไรทุกอย่างมันก็ดีไปหมดนั่นแหละ ก็ขอให้นะวันพระวันนี้หรือจะวันพระวันไหนในช่วงโควิดแบบนี้ให้ตั้งเจตนาไว้ให้เป็นบุญเป็นกุศลแม้นตัวจะไม่ได้ไปวัดแต่ใจของเราไปวัดใจของเราอยู่ที่การวัดตัววัดตนว่าเรายังมีตัวตนอยู่มากน้อยแค่ไหนนะฉันเกิดมาอายุเท่านี้แล้วนะฉันได้ลดความรู้สึกว่ามีตัวเราของเราลดทิฏฐิมานะได้มาก นั่นแหละโยมแม้นตัวจะไม่ได้ไปวัดแต่เราก็เป็นผู้เจริญแล้วตามคำสอนของพระพุทธเจ้า อนุโมทนาวันพระนะโยมนะ รับพรพร้อมกัน สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะ
สาธุ
ลัง ประพฤติดีเข้าไว้ที่ไหน เป็นวัดของเรา
<coughs>
ขอเจริญพร